สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 15-21 มิถุนายน 2567 สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายชัยทัศน์ เพ็ญธัญการ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ของส่วนราชการตามโครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี พุทธศักราช 2567 รุ่นที่ 1 จำนวน 50 คน ณ ห้องบรรยายคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรี อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 19 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.นายสิริพงษ์ ทับสินนักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ออกหน่วยบริการตามโครงการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนจังหวัดเคลื่อนที่ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ประจำเดือนมิถุนายน ณ วัดไผ่เกาะตำบลลาดตาล อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติครั้งที่ 36 ณ อาคารศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน เวลา 9:30 น.นางสาวพัฒนาจิตฉ่ำนิติกรปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เจ้าหน้าที่ศูนย์บัญชาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ดำเนินการตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการตรวจคัดกรองบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยได้ว่าอาจเป็นผู้เสียหายจากการแสวงหาประโยชน์ด้านแรงงาน แรงงานบังคับ หรือการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภออู่ทองจำนวน 4 แห่ง วันที่ 20 มิถุนายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุรัตน์ จันทร นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวในระบบเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งที่ 7/2567 ณ ห้องประชุม MC ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายสุภโชควณิชชาพลอยป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา 10 นาฬิกา นายชัยทัศน์ เพ็ญธัญการนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่นายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการในจังหวัดสุพรรณบุรี ตามโครงการประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมประจำปี พุทธศักราช 2567 รุ่นที่ 2 จำนวน 50 คน ณ ห้องบรรยายคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรี อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เวลา 13:30 น.นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 5/2567 ประจำเดือนมิถุนายน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ 20-21 มิถุนายน 2567 นางรุ้งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพทุกกลุ่มวัยเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าสู่ตลาดสากล กิจกรรมเพิ่มสมรรถนะและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบโดยฐานเครือข่ายชุมชน กิจกรรมย่อยการฝึกอบรมและศึกษาดูงานเพื่อการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแรงงานนอกระบบ ณ จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 18 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ร่วมกิจกรรมลานดนตรีในสวน Music in the Garden สุพรรณบุรี ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสุพรรณบุรี โดยมีนายดอนสมิตเกษตรินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน